ซ้ำล่อให้น้ำมันบกนะครับให้มันเห็นหลังปลา นะครับก็สิไปเบิ่งน้องนัดเก็บบักทันก่อน ไปทางไหนล่ะนัด ใส่ ปอพูน ต้นบักทันอยู่ศูนย์หนทางพุ่นครับ
เออมาถูกไม่ดาวไปแล้ว ได้อยู่บอนหยาบ
นี่ยังกับแม่ป้า
ลูกปลาตะเพียนได้บอนหยาบๆจน
ลูกปลาตะเพียนนั่นครับ พุ่นนะครับสูบน้ำอยู่ฝั่งทางพุ่น ส่วนสาไตนี่นะครับ สาไตนี่ก็มีน้ำปลาก็หลายหลายนะครับ พอลุงกับแม่ป้าเพิ่นก็นอนเฝ้าอยู่นี่นะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮ็ดนาปังอยู่น้ำหมู่นี่ นะครับเลี้ยงปลาไปน้ำ บ่อึดปลากินนะครับ พูนครับกกบักทัน
โอ้ย เก็บได้บ่ซั่นน่ะ
ได้เอ้ากินได้บ่
บ่รู้
พี่แม่ลูกละเพื่อนด้วยหญิงเดียงเอ้าไปใส่ถุงน้ำยาน ไปกินที่ไหน
สั้นกกมันตัวเนี่ย
หาตาสั้นมันก็โลน ก็เลยยังไง แซ่บก็ยัง
มันเบิดหมากหรอบ่
บ่มาตายอยู่
ยังไงอ่ะ
นะครับทัน หน่วยใหญ่นะครับ
ไม่
ใหญ่หน่วยใหญ่
ได้เลย
เป็นดูนี่ เดี๋ยว ปาดมันโลนคือมันจังไดเนาะ
มันโลน
โลนเองถึงคนเร็วคนดึกมัน
ว่ามีคนเด็กหมู่บ้านมันมีคนลงมาเก็บ หมู่บ้านพากันมาหลายๆบ่ลงมาเก็บไปกินแค่คน
เนาะ
นางนั้นมาเก็บบักทันแกงง่วงนะจ้า
โอ้ท่านแก่ง่วงเลยมันสมติคือว่าแก่ง่วงลูก ฮะ
บ่รู้
ปาดบักทันนะครับ เบิ่งหมากมันเห็นบ่บุเป็นมืด
อ้าย
ๆแต่หน่วยมันครับอยู่แซง ปาดได้ถุงใหญ่แล้วทีนั้น
กินเบิ่งตัวมันหลายบ่ กินบอกท่านผู้ชมนะจ้า
มากินเบิ่งดูซิมเบิ่งดูลูก
หวานๆฝาดๆนิดนึง
หวานๆฝาดๆนิดนึง
มัน
หยาคือว่าบ่ฝาด
กินหน่วยใหญ่
เอาเรากินถึกฝาด
กินหน่วยใหญ่ๆหวานๆนั่นนี่ พูดน่ะ
แม่บักทัน
ปลาโลนครับดินอยู่ทางหลังนะปลา คุณนะครับ
น้องโดนัทมาเห็นสิ่ง
ลอยอ่ะ
<laughs> ข้างอยู่เทิงกกนั่นหลายๆนั่น
ไป
ใส่
ข้างอยู่เทิงกกกอกล้วยเห็นไหมเห็นไหม มันตกลงมามันข้างอยู่งามกล้วยมันเต็มถุงแล้วว่าซั่นปาดซื้อเขาเจ้านี่จักบาทผู้นอนนี่เนาะ เห็นไหมท่านสี่หน่วยเต็มกำมาเลยไป สามหน่วยนี่พอกินน้ำทาง น้องนัดไปเก็บบักทันมาแล้วนะครับ
อึ๊บ นัก
บักทันถุงบักใหญ่นะครับคันเป็นซื้อเขาเจ้าก็สิ40-50 บาทมันจะได้บุญ
เซ่สกเซ่สายเลยวะ
เซสกเซสายเลย ยาลงกับยางน้ำกลน ไฮ่นาไฮ่ที่มาเก็บอีปูนะครับแตะมือพุ่น พอลุงปลูกอีหยังแหน่เจ้าคือปั้นดีแท้
เออปลูกกัน ว่าสิปลูกบักอือ เลยเฮ็ดคลองน้ำปั่นกันแค่จากพุ่นละมาสิ
อ๋อ
ออก
สิปั้นไปเบิดสู่ไฮ่บ่ครับ
บ่ปั้นซ้ำนี่ล่ะจุดนี้ก็สิเฮ็ดหม้องน้ำออกไป
ครับ อ๋อหม่องน้ำออกทางนี้
เออ
สมมุติว่าน้ำโตนลงจากสระ
เวลา เออ
โตนลงมามันสิแล่นมานำคลอง
เวลา น้ำคลอง น้ำมันสิไหลนะเวลาเราน้ำคลองมา
ครับ
กะว่าให้มันไปพุ่นเลยอันนี้มันป่าบักอือ
อ๋อเจ้าปลูก
แตงบักเกี้ย
บักอื้อ
เออ มันทันออกดอก
ครับ อันนี้เอาบักพริกมาปลูกแซมก่อนนะครับนี่
เออ แก้มบักพริก
เบี้ยบักพริก
เออ นี่ละ
อ๋อพอลุงเราปลูกบักพริก
กับหลังคู่นี่ก็สิปลูกพริกพุ่นล่ะ
หลังคู่กับปลูกบักพริก
เออ
ป้าเจ้าก้นตะเหิงเจ้าคือมันคักแต่
สามมือ
ก้นใส่สามมือแล้วติ
แต่มันเออ มันก็บ่แก่นดอกมันทั้งเหนียว
ครับมันเหนียวติดบักจกเฮา
เออติดบักจกว่านี้มื้อนี้ก็คิดว่าสิแล้ว
ครับ
แล้วก็สิจ่อหันได้เลยบาดนี้
จอเป็นปองของทางน้ำออก
เออ จ่อเป็นปล่องให้น้ำไหลลงใส่เขาพุ่นล่ะ
ครับ ถ้าอยู่เนาะให้หน้าให้นี่เจ้าสูงอยู่
เออมันสูงอยู่
สูงกว่าหมู่เจ้าเลยบ่ได้กลลงลึก
เออ มันสูงอยู่
ครับ
ให้มันเป่าออกนะน้ำเวลาเราน้ำไหลๆมามันไหล
ครับ อิหยังกับพ่อลุงบักอือที่ครับ
เออบักอือ ปลูกบักอือ
ท่านได้เกิดนะครับนี่ปลูกได้จักมือแล้วครับ
เออ ได้สิบ่อาทิตย์แล้วติ โอ้
อ๋อ
4 มื้อ5 มื้อนี่ล่ะแม่น
สี่ห้ามือนะ
เออ มันเป็นหน้าแข็งๆเลยมื้อแลงก็สิหด
หลายหลุมเลย
ให้มันนั่นอยู่
ครับ หมองพุ่นเป็นป่าปามเข้าเจ้านะครับนะ
เออ